สวัสดีครับ ผมอาจารย์หนิงนะครับ จากสถาบัน สาม ดี Design Center นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายเครื่องมือของ SketchUp นะครับ มี Solid Tool นะครับ แล้วก็คำสั่ง intersect นะครับ สองตัวนี้เนี่ย เราใช้ในการ เฉือนโมเดลให้มันเป็นช่องให้มันเป็นรูนะครับ เราเหมาะสำหรับใช้กับโมเดลที่รูปทรงมันยากๆนะครับแต่ทีนี้เนี่ยปัญหาคือว่าบางทีเราอาจจะไม่เข้าใจว่า สองคำสั่งเนี้ยข้อแตกต่าง มันมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น เอ๊ะทำไมเราสร้างโมเดลมาแล้วเนี่ย เราจะเฉือนโมเดลออก แต่ทำไมเราโมเดลตัวเนี้ยเราใช้ Solid Tool ไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ย ผมจะมายกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับอ่ะอย่างเช่น เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของคำสั่ง Solid Tool ก่อนนะครับ ทีนี้ อย่างแรกเราต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดเราจะใช้คำสั่ง Solid Tool หนึ่งเลยก็คืออ่าผมจะสร้างเป็นกล่องง่ายๆนะครับ อ่าเป็นกล่องง่ายๆเลย แล้วก็อย่างแรก make group ก่อนนะครับให้เรา make group ก่อน พอ make group ปุ๊บ หนึ่งเลยเราต้องมาเช็คก็คือว่าคลิกขวานะครับ แล้วก็ entity info เรามาเช็คตรงนี้นะครับ เรามาดูว่า โมเดลเนี่ยมันเขียนว่า solid group ไหมนะครับ Solid group เนี่ยหมายความว่า ทุกระนาบของกล่องสี่เหลี่ยมเนี่ยมันปิดทั้งหมด มีการปิดระนาบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทุกเส้นเนี่ยมันมีการเข้ามุมกันเรียบร้อยนะครับ หมายความว่าอ่ามันก็กลายเป็น Solid group นะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ ผมเผอิญผมเผอิญไป delete ออก ผมคลิกขวา entity info เห็นไหมฮะ มันก็จะกลายเป็นกรุ๊ปหมายความว่าเราก็ใช้คำสั่ง Solid Tool ไม่ได้นะครับ วิธีแก้ไขง่ายๆก็คือไปปิดระนาบเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะกลับมากลายเป็น Solid Group แล้วนะครับอ่ะนี่คือคร่าวๆนะครับ ประมาณนี้อย่างแรกที่ต้องสังเกตนะครับอ่ะทีนี้ ผมสร้างอีกโมเดลหนึ่งนะครับ อ่าลักษณะนี้ ผมก็เหมือนเดิมครับ คลิกขวา make group จากนั้นทีนี้คลิกขวาอีกทีนึง entity info นะครับ อ่า solid group แสดงว่า สองโมเดลตรงนี้มันคือ solid group และ ผมสามารถที่จะใช้เครื่องมือ solid tool ได้นะครับ ทีนี้ solid tool เนี่ยมันมีอยู่ หก ตัวนะครับ ซึ่งแต่ละคำสั่งมันใช้ไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้อย่างเช่นผม move อันนี้เข้าไปอย่างนี้ อ่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมต้องการจะให้มันเฉือนเนื้อของวงกลมออกให้มันแหว่งนะครับอ่าวิธีก็คือว่าผมอาจจะใช้เครื่องมืออ่ะตัวนี้ subtract นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูว่า subtract มันใช้ทำอะไรนะครับ อ่าโอเค คลิกตัวนี้ ตัวที่หนึ่งคลิกตัวที่สองอ่าเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่คือคำสั่ง Solid tool นะครับก็คือมันสามารถที่จะเฉือน ระนาบให้เป็นทรงอย่างนี้ได้แล้วก็มันก็ยังคงเป็นกรุ๊ปไว้อยู่นะครับหรือไม่ก็เราคลิกขวา Entity Info ดู เห็นไหมฮะมันก็ยังเป็น Solid Group อยู่ นี่คือ อย่างแรกที่เราต้องเข้าใจมันก่อนว่า Solid tool เนี่ยมันทำงานอย่างนี้นะครับอ่ะประมาณนี้อย่างที่สองนะครับ เราต้องสังเกตก่อนว่า ถ้าเกิดเรา เราขึ้นมาเป็นโมเดลเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย อ่า ถ้าเกิดเผอิญเนี่ย เราคลิกขวา Entity Info นะครับอ่า ถ้าตรงนี้มันไม่ใช่เป็น Solid นะครับมันเขียนว่า Group นะครับหมายความว่าอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปก็คือว่าหนึ่งเลยก็คือ มันมีระนาบบางอันเนี่ยที่มันมีการลบออกนะครับอ่านะฮะ มันก็จะกลายแปลงเป็นกรุ๊ปทันทีนะครับหรือ อาจจะเส้นตรงนี้ ไม่เข้ามุมเรียบร้อยนะครับหรืออาจจะมีเส้น เนี่ยยื่นออกมาอย่างนี้อ่าอย่างเงี้ยนะครับนิดนึงก็ได้ซึ่งบางที อ่าผมลองตีเส้นเล็กๆนิดนึง อ่าประมาณนี้ซึ่งอย่างเงี้ยเราดูไม่ออกถูกป่ะครับอ่าเราดูไม่ออกเราต้องคลิกขวา Entity Info เห็นไหมฮะ ต่อให้เส้นนิดนึงมันก็ไม่ได้มันก็จะแสดงเป็นกรุ๊ปหมายความว่าวิธีแก้เนี่ย เราต้องไล่หาแต่ละมุมเลยว่า มุมไหนที่มันมีเส้นเกินออกมาอ่าอย่างเช่นตรงเนี้ยเห็นไหมฮะ นิดนึงต้องซูมอย่างนี้นะครับมันถึงจะเนี่ย ต้องไล่หาอย่างเงี้ยนะครับต้องไล่หาอย่างนี้ อ่าอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเส้นมันเล็กนะ อ่าแล้วก็วิธีแก้ก็คืออ่าถ้าเกิดผมเจอแล้วเนี่ย select delete ออกเลยนะครับอ่าแล้วก็ คลิกขวา entity info มันเห็นไหมฮะนี่คือ นี่คืออีกวิธีหนึ่งที่เราต้องสังเกตนะครับอ่าซึ่งวิธีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นโมเดลที่ไม่ซับซ้อนนะครับโมเดลเป็นกล่องเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ง่ายเราก็หาง่าย แต่ถ้าเกิดโมเดลมันเริ่มซับซ้อนเมื่อไหร่เนี่ยมันเริ่มมี curve มีวงกลม มีโค้งอะไรพวกเนี้ย อ่า มันจะต้องมาไล่หาอย่างเงี้ยอาจจะทำให้งานของเรามันเสียเวลานะครับถ้าเกิดเราอยากจะใช้เครื่องมือ Solid Tool เนี่ยในการเฉือนระนาบออกนะครับอ่านี่คืออย่างแรกนะครับประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้ถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ย ผมเริ่มให้โมเดลมันเริ่มซับซ้อนขึ้นนะครับอ่าอย่างเช่น อ่าอาจอาจจะใช้คำสั่ง follow me ดูนะครับ อ่าผมอาจจะเขียนง่ายๆเลยนะครับ อ่าประมาณนี้ นะฮะ อ่านี่ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะ อ่ะสมมติประมาณนี้นะครับคลิกแล้วก็ follow me อ่ะนี่นะครับ แล้วผมก็จะคลิกขวา make group ไป นะครับเหมือนเดิมครับคลิกปุ๊บ entity info อ่า solid tool หมายความว่าผมก็สามารถที่จะ ใช้คำสั่ง solid tool ได้นะครับ ผมก็ยังสามารถใช้คำสั่ง solid tool ได้นะครับ ผมก็อาจจะ สร้างโมเดลอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ make group นะครับ จะสังเกตนะครับว่า คำสั่ง solid tool เนี่ยหรือแม้กระทั่งคำสั่ง intersect เนี่ย มันต้องมีสอง สองโมเดลเข้าไป เข้าไปเชื่อมกันเข้าไปไขว้กันนะครับเพื่อให้มันเกิดจุด จุดแหว่ง อ่าจุดจุดตัดของระนาบ นะครับอ่าอย่างเช่นอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวลองดูนะครับตรงนี้อ่าผมใช้คำสั่ง อ่ะเหมือนเดิมนะครับ อ่าเนี่ย คลิกหนึ่งคลิกสองเห็นไหมฮะเรียบร้อยได้ละ อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ลอง entity info ดูอ่ามันก็ยังเป็น solid tool นะครับ ถ้าเกิดผม อ่ะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ลองดูนะครับ หนึ่ง สองอ่าแล้วก็ กด อี เอส ซี กดคลิกตัวนี้ใหม่หนึ่งแล้วก็สองอ่าโอเคเห็นไหมฮะ มันก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ นี่คือโมเดลเริ่มซับซ้อนขึ้นมานิดนึงนะครับจะเห็นว่ามีโค้งมีความโค้งแล้วก็ รูปทรงมันอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะอ่าแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ผมให้โมเดลมันซับซ้อนกว่านี้ อ่าอย่างเช่น อ่ะผมไปเอา ไปเอาโมเดลอ่ะอย่างนี้ที่มีการปั้นมาอย่างนี้ นะครับ อ่าอันนี้เป็นหลุมซิงค์นะครับจะเห็นว่ามันเริ่มซับซ้อนแล้วนะครับอย่างแรกเนี่ยเราคลิกขวาก่อน Entity Info นะครับอ่ะจะเห็นว่า มันเขียนว่า Component นะครับหมายความว่า เรา มันยังไม่ขึ้นว่า solid นะครับ ฉะนั้น ถ้าเกิดโมเดลมันเป็น component นะแล้วมันมีการปิดระนาบปิดเส้นเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มันต้องมันต้องขึ้นว่า solid component ฉะนั้นโมเดลมันเริ่มซับซ้อนขึ้น เราก็ต้องมาไล่หาดูว่าตรงไหนที่ยังไม่มีปิดระนาบอ่ะอย่างเช่นเราเจอแล้วข้างใต้ เราก็ต้องมาไล่ปิดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการ จะใช้เครื่องมือ Solid Tool นะครับ อ่า เนี่ยอย่างนี้ ซึ่งจะเห็นว่า ถ้าเกิดเราต้องมาไล่ปิดอย่างนี้นะครับ แน่นอนเลยจะเห็นว่ามันต้องมันปิดเยอะ แล้วก็เส้นเนี่ยจะเห็นว่ามันเยอะแยะไปหมด ฉะนั้น ผมผมเลยคิดว่าถ้าเกิดเราต้องการจะใช้ Solid Tool ในการ ในการเจาะ อ่าเข้าไปเฉือนระนาบเนี่ยแน่นอนว่าไม่เหมาะนะครับอ่า เพราะว่ามันมันซับซ้อนนะครับ มันเสียเวลาเราเราต้องมานั่งไล่หาอย่างนี้ ซึ่งมันช้าด้วยนะครับอ่าฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็เลยมีคำสั่งหนึ่งก็คือคำสั่ง intersect อ่าใช้ในการเอามาช่วยเครื่องมือ Solid Tool นะครับ ในกรณีคือ อ่า Solid Tool บางทีมันเสียเวลาเราต้องมาไล่หาอย่างนี้ ฉะนั้นเราใช้เครื่องมือ intersect ช่วยนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวผมลองดูนะ เดี๋ยวผมจะไปเอา ยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือเดี๋ยวผมไปเอาเคาน์เตอร์ อ่าเคาน์เตอร์นี้มาเห็นไหมฮะ เอามาวางไว้อย่างนี้นะครับอ่ะทีนี้ ผมลอง หมุนอย่างนี้ อ่าจะเห็นเลยครับว่า ตรงนี้มันตันเห็นไหมฮะตรงหลุมซิงค์มันตันนะครับ ตรงนี้แหละที่ผมจะให้มัน เฉือนออกเฉือนเนื้อตรงนี้ออกนะครับอ่า นะฮะทีนี้เนี่ย เนื่องจากว่าโมเดลของเราเนี่ยแน่นอนเราใช้ Solid Tool ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราขี้เกียจต้องมานั่งไล่หาว่าระนาบ ตรงไหนที่มันไม่ปิด เส้นไหนที่มันไม่เรียบร้อยนะครับ วิธีคือผมใช้ Solid Tool เลยนะครับ ง่ายๆ เอ้ยผมใช้คำสั่ง intersect ได้เลยนะครับอ่ะสมมุติว่าอ่ะผมอยู่ตรงนี้แล้วกันตำแหน่งมันนะ อ่ะอยู่ตรงนี้นะครับ เลื่อนวางตำแหน่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำนะ นะครับ ถ้าเกิดเรา intersect ไปแล้วเนี่ย มันจะแก้ มันจะอาจจะงาน แก้อาจจะลำบากหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ อันนี้วางตำแหน่งเสร็จปุ๊บ ผมก็จะ วิธีก็คือ double click เข้าไปนะครับอ่าผมจะเจาะระนาบตรงนี้ เราต้องเช็คก่อนว่าระนาบตรงนี้เป็นเป็นโมเดลของอะไรอ่าอย่างนี้มันเป็นโมเดลของ top ไม้นะครับ แล้ว top ไม้เรากรุ๊ปด้วยเนี่ย เราต้อง double double click เข้าไป เยอะๆเยอะๆเลยนะครับ ให้ให้มันเจอระนาบอย่างนี้ อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็ทีเนี้ยเราคลิกขวา นะครับ มันจะมีคำสั่งหนึ่งก็คือ intersect face อ่ะ ตัวนี้แหละที่เราจะใช้นะครับ with อะไรฮะ with model คลิกเข้าไปเลยครับ อ่า เห็นไหมฮะ ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองสังเกตระนาบดูก่อนนะครับ เห็นไหมฮะว่าเวลาผมคลิกปุ๊บเนี่ยระนาบมันยังเป็นระนาบผืนเต็มอยู่เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ผมดับเบิลคลิกสามครั้งนี้แล้วผมคลิกขวา intersect face intersect face with model นะครับ อ่าลองคลิกดูเห็นไหม มันจะเหลือระนาบตรงนี้อย่างเดียวเลย หมายความว่าเรา select delete ได้เลยเห็นไหมฮะมันมีการแบ่งระนาบแล้วเห็นไหมฮะที่มันมีการแบ่งระนาบอย่างนี้ให้เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ ผมมีสองโมเดล อ่าผมมีสองโมเดลนะครับ แล้วเผอิญหลุม sink เนี่ย มันมันขึ้นไปทับ ระนาบของ top ไม้อยู่ แสดงว่ามันมีการแบ่งขอบเขตของระนาบตรงนี้ที่เราจะเจาะเห็นไหมฮะมันก็คือขอบเขตของหลุม sink ที่มันเข้าไปแปะอยู่ตรง top ไม้นะครับอ่าอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่างเงี้ยได้เลยเห็นไหมฮะ intersect face with model อีกรอบนึงนะครับ อ่าเห็นไหมฮะมันก็จะสร้างเส้นรอบรอบอย่างเงี้ย แบ่งให้เรา auto เลยนะครับอ่าแล้วก็ select delete นะครับอ่าผมได้แล้วผมเฉือน ผมเฉือนระนาบของ top ไม้ออกได้แล้วนะครับผมก็คลิกอีก delete อีก อ่าโอเคเห็นไหมฮะ ผมลองกด อี เอส ซี ออกมาดูอ่ามันยังเหลือ ระนาบของเคาน์เตอร์ปูนอยู่นะครับผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกครับอย่างนี้เลยแล้วก็คลิกขวา intersect face with model อ่าแล้วก็เห็นไหมฮะมันเริ่มมันมีเส้นสร้างเงี้ยแล้วก็ delete นี่เห็นไหมฮะผมได้แล้ว นี่คือ เครื่องมือคำสั่ง intersect face นะครับ เอาผมเอาไว้ใช้สำหรับ เฉือนระนาบนะครับที่มัน ที่โมเดลที่แบบมันซับซ้อนและเราไม่อยากต้องมานั่ง ให้มันกลายเป็น solid นะครับเพราะว่ามันจะช้านะครับเราก็ใช้ intersect ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีกตัวหนึ่งนะครับอย่างเช่น ตัวนี้สมมติ ผมทำเป็นบัวพื้นนะครับผมผมอาจจะเขียนอย่างนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับอ่าแล้วก็จะเฉือนระนาบตรงนี้นะครับ ลบออกอ่าโอเคแล้วก็ใช้ดินสอนะครับ ลากตามนี้ ทีหนึ่งอ่ะโอเค select นี่เอาใหม่นะฮะ select นี่ อ่าโอเคแล้วก็ follow me นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับเสร็จละนะครับแล้วก็ อ่าคลิกขวา make group นะครับอ่าลองเช็คดูก่อน อ่าเป็นกรุ๊ปนะครับอ่าโอเค ประมาณนี้ นี่คือ เราจะเขียนบัวพื้นก็ประมาณนี้นะครับอ่าแต่ถ้าถ้าเกิดเผอิญเนี่ย อ่าอาจจะขอบัวเนี่ยอาจจะไม่ต้องวิ่งเป็นตัว U นะครับ อาจจะวิ่งตรงอย่างนี้เลย อ่าวิ่งวิ่งตรงอย่างเงี้ย นะครับอ่ะทีนี้ วิธีแก้เนี่ยเราจะทำยังไงดีในเมื่อเรา follow me ไปแล้วนะครับอ่าเราอาจจะไม่อยากต้องมานั่งเขียนใหม่นะครับอ่ะวิธีง่ายๆเลยก็คือเราก็ใช้คำสั่ง intersect นะครับ ตัดเฉือน อ่าเฉือนมันออกนะครับอ่ะสมมุติว่า อ่ะวิธีลองดูนะทำทำยังไงนะครับอ่ะอย่างเช่นผมอาจจะอ่ะสมมติว่าผมจะเริ่ม เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ นะครับอ่าตรงนี้ จนถึงนี้นะครับอ่าโอเค อย่างแรกเนี่ยผมอาจจะต้องสร้างระนาบมา อ่าอย่างนี้นะครับ ดึงลงมาอย่างนี้ อ่าอย่างนี้เลย อ่าไปอย่างนี้ อ่าสร้างเป็นแผ่นระนาบนะครับ อาจจะ move ขึ้นมานิดนึง นี่นะครับได้แล้ว นะครับ หลักการของมันก็คือต้องมีสองโมเดลที่เข้าไปตัดให้มันนะครับอ่าเราจะตัดตรงไหน เราต้องเราต้องสร้างระนาบเนี่ยเข้าไปสร้างกำหนดพื้นที่ให้มันนะครับอ่าอย่างเช่นผมจะตัดจากนี้ ถึงนี้อ่ะเราก็ต้องมาทำอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะโอเค ไม่จำเป็นต้อง make group นะครับ เราก็ สร้างเป็นระนาบอย่างเงี้ยได้เลย นะฮะอ่ะทีนี้ลองดูนะครับ วิธีคือผมจะตัด อย่างนี้แล้วนะครับ ผมจะให้มันสร้างเส้นลักษณะอย่างนี้นะครับ ผมก็จะคลิกเข้าไปนะครับนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่บัวพื้นนะครับ คลิกขวา intersect with model นะครับ อ่ะเรียบร้อยเห็นไหมฮะ มันสร้างตรงนี้ กับตรงนี้แล้ว หมายความว่าเราก็ delete ได้เลย นี่เห็นไหมฮะ อ่าโอเค นี่แล้วก็ลบออก นี่คือแล้วก็ไปปิดตรงนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งเห็นไหมฮะ นี่คือ คำสั่ง intersect นะครับ ที่เราเอาไว้ใช้สำหรับ ทำอย่างนี้นะครับ แน่นอนว่า ต้องมีสองโมเดลนะครับ เข้าไปเฉือนเข้าไปแบ่งพื้นที่มัน เราถึงสามารถที่จะใช้คำสั่ง intersect ได้นะครับ ก็ ลักษณะประมาณนี้นะครับ ลองลองใช้กันดูนะครับ ข้อแตกต่างระหว่าง Solid tools กับคำสั่ง intersect นะครับ